สวัสดีครับ กลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทีเด็ดบอล VIP กันอีกแล้วนะครับ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท่านใดนะครับที่กำลังหาที่เชียร์ฟุตบอลอยู่ และเป็นที่ปลอดภัยด้วยระบบบัญชีบริษัทผมขอแนะนำแล้วกันนะครับ บี เค แปด กับ ยูฟ่า แปดแปด Pro นะครับ ที่ตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ผมก็จะคัดทีเด็ดบอล VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน จะเป็นคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์พบกับทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทสวย ปัจจุบันนะครับจะอยู่อันดับ หก ของตาราง ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับ มีชนะ ห้า นะครับ แต่ก็มีแพ้ หนึ่ง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นนะครับ ฟอร์ม หก นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีมากเลยนะครับ ชนะรวดมาเลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยบาเยิร์นนะครับอยู่หัวตารางเลยนะครับ อยู่อันดับหนึ่งของตาราง บาเยิร์นเนี่ยชนะรวดมา แปด นัดติดต่อกันแล้วนะครับ ฟอร์มสุดยอดเลย แถมเล่นเกมเยือนได้ดีด้วยนะครับ ยังไม่แพ้ใครนะครับในการเล่นเกมเยือนมา สิบห้า นัดติดต่อกันแล้วนะครับ สถิติการพบกันในคู่นี้นะครับ หก นัดล่าสุดที่พบกันทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเหนือกว่านะครับ ชนะไป สี่ เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับ ชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง ฤดูกาลที่แล้วนะครับ เจอกันในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ทั้งหมด สอง นัดด้วยกัน บาเยิร์นเหนือกว่านะครับ เก็บทั้งแบบเหย้าและเยือนเลยนะครับ และก็ยิงขาดทั้ง สอง นัดเลยนะครับ นัดแรกเล่นในบ้านเนี่ยยิงขาด ห้าศูนย์ นัดที่สองเนี่ยออกไปเยือนที่บ้านของฮอฟเฟนไฮม์ยิงขาด สี่ศูนย์ นะครับ ฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยสู้บาเยิร์นไม่ได้เลย และฤดูกาลนี้นะครับ บาเยิร์นนะครับก็ยังได้หลุยส์ดีอาร์ตมาอีกนะครับ เกมรุกเนี่ยมีมิติมากกว่าเดิมอีกนะครับ และทำให้บาเยิร์นฤดูกาลเนี่ยฟอร์มดีกว่าเดิมด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นฟอร์มการเล่นบาเยิร์นเนี่ยจะดูดีกว่า และบาเยิร์นเองนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีการออกสตาร์ทในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วนะครับทั้งหมด สาม นัดด้วยกันนะครับ ซึ่งในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันทั้งหมด สาม นัดเนี่ยบาเยิร์นนะครับชนะทั้ง สาม นัดเลยนะครับเก็บ เก้า แต้มเต็มเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์นะครับออกสตาร์ทในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วทั้งหมด สาม นัด มีชนะ สอง นะครับแต่ก็มีแพ้ หนึ่ง นัดแรกเนี่ยชนะเลเวอร์คูเซ่นได้นะครับแต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นฤดูกาลเนี่ยตัวหลักๆหายไปหมดแล้วนะครับฮอฟเฟนไฮม์ก็เลยไปเบียดชนะมาได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง นัดที่สองเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองแพ้แฟรงก์เฟิร์ตนะครับแพ้ขาดคาบ้านเลยนะครับที่ สามหนึ่ง และนัดที่สามออกไปเยือนยูเนียนเบอร์ลินนะครับก็ยิงขาดได้ สี่สอง ภาพรวมถ้าเมื่อเทียบกันแล้วนะครับบาเยิร์นดูดีกว่าเยอะเลยนะครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยก็ดูดีกว่าบาเยิร์นฟอร์มสุดยอดนะครับนัดล่าสุดไปเตะฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับเชลซีเนี่ยยิงเชลซีขาดเลยนะครับที่ สามหนึ่ง แฮร์รี่เคนนะครับฤดูกาลนี้นะครับเตะในบุนเดสลีกาเยอรมันไปแล้วทั้งหมด สาม นัด ยิงถึง ห้า ประตู นัดล่าสุดที่เจอกับเชลซีก็ยิงถึง สอง ประตูนะครับแฮร์รี่เคนฤดูกาลนี้ฟอร์มสุดยอดเลยนะครับเกมรุกเนี่ยค่อนข้างดีมาก วันนี้มาเจอกันนะครับภาพรวมนะครับผมยังคงมองว่าบาเยิร์นนะครับดูดีกว่าฤดูกาลที่แล้วก็ยิงขาดทั้งแบบเหย้าและเยือนแถมฤดูกาลนี้ก็ฟอร์มดี นัดนี้มาพบกันนะครับผมยังคงว่าทีมเยือนนะครับยังดูดีกว่าดูน่าเชียร์มากกว่าน่าจะเก็บ สาม แต้มเต็มนะครับแล้วก็มีโอกาสยิงขาดด้วยนะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันนะครับทีมเยือนบาเยิร์นนะครับก็เป็นต่ออยู่ที่ราคาประมาณลูกครึ่งนะครับเป็นน้ำ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์นะครับผมว่าขั้นต่ำเลยนะครับ สองศูนย์ ขั้นต่ำบาเยิร์นน่าจะทำได้นะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็ง VIP ในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยนะครับจัดไปครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอล VIP ไว้ให้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะร่วมสนุกเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันนะครับและเป็นที่ปลอดภัยได้มาตรฐานนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับที่ตรงคอมเมนต์นะครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ